ท้องฟ้าทอแสงประกายสีส้มอ่อนนั่นก็คือสัญญาณที่บ่งบอกถึงการสิ้นสุดของเวลากลางวันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องเข้าพักกันแล้วซึ่งผมก็เลือกบ้านชานสมุทรโฮมสเตย์เป็นที่พักของเราในคืนนี้ครับ บ้านชานสมุทรโฮมสเตย์นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำประแส ซึ่งบริเวณด้านหลังของโฮมสเตย์นั้นจะติดกับแม่น้ำครับ ทำให้ช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้เราจะสามารถชมพระอาทิตย์ตกดินได้สวยงามมาก ซึ่งหลังจากที่ชมพระอาทิตย์ตกดินกันเพลินๆจนลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับท้องของผมเนี่ยมันก็เริ่มเตือนว่าผมควรจะหาอะไรใส่ท้องได้แล้วโอ้โหผมเลยจัดอาหารกันมาชุดใหญ่เลยนะครับเอ้าเรามากินกันเลยดีกว่าครับ โอ้ยลืมตัวครับ ผมเสพบรรยากาศยามเย็นเพลินไปสักนิดนึงเมื่อกี้ถ้าเราจะเห็นนะครับเห็นไหมครับว่าพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าที่บริเวณตรงนี้กับวิวที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เลือกที่นี่เลยชานสมุทรโฮมสเตย์เพราะว่า เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยอาหารทะเล อร่อย สดส่วนหนึ่งแล้วแต่มีเมนูที่ รับรองว่าขึ้นชื่อของที่นี่เป็นของพื้นถิ่นด้วยโบราณนะครับหลายๆอย่างผมแนะนำเลยแล้วกันอยู่บนโต๊ะมีอะไรบ้างครับปูจ้าปู นะครับมีปูมีทอดมันประแส ปลาหมึกย่างอันนี้เป็นกุ้งคั่วนะครับปลากระพง เรียกว่าทอดน้ำปลานะครับแล้วก็มีเนี่ยน้ำจิ้มราดเป็นมะม่วงซอยพริก ผักชีโรยไป ส่วนอันนี้ที่อยากนำเสนอมากครับหมูชะมวงหรือว่าหมูใบชะมวงเนี่ยนะครับเป็นผักพื้นถิ่นของที่นี่เหมือนกันปกติที่ผมเคยทานนะเป็นหมูสามชั้นเดี๋ยวลองดูที่นี่แล้วกันว่ารสชาติจะโดดเด่นและแตกต่างไหมส่วนนี้ครับ อันนี้เขาก็ภูมิใจนำเสนอมากเลยนี่คือแกงส้มผักกระชับกุ้งผักกระชับคือผักอะไรคือผักพื้นถิ่นของที่นี่นะครับลักษณะจะ ให้ผมเปรียบเทียบก็คล้ายๆกับต้นอ่อนทานตะวัน เป็นแบบนี้เห็นไหมฮะที่เรานิยมมา ผัดน้ำมันหอยอย่างเงี้ยนะ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นพืชพื้นถิ่นของที่ตำบลปากน้ำประแสนั่นเองรออะไรครับขออนุญาตครับเริ่มต้นมื้อนี้เลย แหม ถ้ามีคนมาทานด้วยแล้วก็ คงจะ โรแมนติกไม่น้อย โอ้โห ดูสิครับดูสิครับทุกเมนูเรียกได้ว่าเรียกน้ำย่อยของผมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับโอ้ยไม่ว่าจะเป็นปูนึ่งปลากระพงทอดน้ำปลาทอดมันประแสและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเมื่อมาถึงจังหวัดระยองคือต้มหมูชะมวงและแกงส้มกุ้งผักกระชับนั่นเองนะครับต้มหมูชะมวงนะครับเป็นอาหารที่จะเป็นเมนูแถบจังหวัดภาคตะวันออกครับรวมถึงที่จังหวัดระยองแห่งนี้ด้วยมีรสชาติที่เปรี้ยวนำและสุดท้ายครับคือแกงส้มกุ้งผักกระชับ ผักกระชับก็จะมีลักษณะที่คล้ายกับต้นอ่อนของทานตะวันเรียกว่าเป็นอาหารท้องถิ่นอีกหนึ่งเมนูที่ขึ้นชื่อเลยทีเดียวโอ้โหไม่ไหวแล้วร้อยจังฮิ โอ้อิ่มท้องกันแล้วครับต่อไปก็พักผ่อนกันดีกว่าวันนี้เที่ยวกันมาทั้งวันแล้วซึ่งที่โฮมสเตย์แห่งนี้นะครับตกแต่งด้วยสไตล์ loft ผสมผสานกับความเป็นไทยได้อย่างลงตัวซึ่งเขาก็มีห้องพักให้เราเลือกมากมายหลายรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะมากันเป็นแบบหมู่คณะเขาก็มีห้องใหญ่ให้หรือจะมากันแบบครอบครัวก็มีห้องขนาดครอบครัวที่ไม่เล็กไม่ใหญ่มากกำลังอบอุ่นเลยนะครับส่วนผมมาคนเดียวแบบนี้ก็มีครับ